สวัสดีค่ะ การหารายได้เสริมทำที่บ้าน หรือการหาอาชีพเสริมก็ทำให้หลาย ๆ คนผ่านพ้นปัญหา รายได้ไม่เพียงพอในยุคปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หลาย ๆ ครัวเรือนได้รับผลกระทบ รายได้ไม่เพียงพอ หรือตกงาน การหารายได้เสริมจากอุปกรณ์ที่พกพาได้ตลอดเวลา อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ก็ถือว่าไม่จำเป็นต้องลงทุนเพิ่มเติมเลยล่ะค่ะ หลาย ๆ คนได้หาเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ หรือการทำงานออนไลน์ ก็ถือว่าดีเลยล่ะค่ะ แต่ทั้งนี้คนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนั้นก็สามารถนำไปต่อยอดได้ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ล่ะคะ ก็เรียนรู้ผ่านทางออนไลน์ได้ค่ะ การวาดสติกเกอร์ไลน์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ถือว่าเป็นอาชีพอิสระ เพราะสามารถนำไปทำได้ทุกที่ทุกเวลา create งานใหม่ ๆ ได้ตามสถานที่ที่เราเดินทางไปค่ะ ทั้งนี้จากสถิติปีที่ผ่านๆมา หลายๆ คนคงสงสัยว่าแอปพลิเคชันใดที่คนไทยใช้งานมากที่สุด คำตอบคือไม่พ้นจากแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ รู้หรือไม่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ติดตั้งอยู่บนมือถือ ข้อมูลทั้งหมดทำให้รู้ว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้แทรกซึมเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ หรืออาชีพใด คนในเมือง หรือคนนอกเมือง ก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ได้แล้วค่ะ จนทำให้ผลสำรวจต่างๆ ยกให้ ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันที่มี engagement มากกว่าแอปพลิเคชันอื่นค่ะ ผลสำรวจของ วี อาร์ Social ระบุว่าแอปพลิเคชันใดยอดนิยมสูงสุดในไทย นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ ในขณะเดียวกันผลสำรวจของ Camping Asia Pacific หนึ่งร้อย แบรนด์ที่ดีที่สุดในไทย พบว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ อยู่อันดับที่ แปด รองจากธุรกิจอุตสาหกรรมอื่น แต่ถ้าหากเป็นธุรกิจของแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้แซงหน้าคู่แข่งทุกราย ซึ่งทำให้รู้ว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันที่คนไทยรู้สึก engagement มากที่สุด และรู้สึกผูกพันมากที่สุด จึงทำให้ได้รับรางวัล The Most Valuable Brand of the Year สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วแอปพลิเคชัน ไลน์ เกิดขึ้นได้อย่างไร แอปพลิเคชัน ไลน์ มีจุดเริ่มต้นจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศญี่ปุ่นได้เกิดเหตุสึนามิครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีการเกิดเหตุแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ระบบสื่อสารขัดข้อง เลยทำให้ทีมวิศวกรจากบริษัท Naver Corporation ได้คิดค้นแอปพลิเคชันที่ติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นทีมวิศวกรก็ได้พัฒนาต่อยอดแอปพลิเคชัน จึงได้เป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ ในปีเดียวกัน แอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้โตและได้ก้าวกระโดดเป็นแอปพลิเคชันที่มีผู้ใช้งานมากกว่า ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสอง คนค่ะ ในระยะเวลา หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน ผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ มีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน ไลน์ มากกว่า สองร้อย ล้านคนทั่วโลก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นสินค้า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและน่าเชื่อถือค่ะ ต่อมาประเทศที่ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ รองเป็นอันดับสองจากประเทศญี่ปุ่น คือประเทศไทย คนไทยซื้อสติกเกอร์ไลน์เป็นอันดับหนึ่งของโลก และสติกเกอร์ที่คนไทยนิยมซื้อกัน คือสติกเกอร์เลียนแบบดารา เลียนแบบตัวอักษร เลียนแบบอารมณ์ ความรู้สึกณขณะนั้น โดยคนไทยเฉลี่ยใช้สติกเกอร์ไลน์มากกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคน และเฉลี่ยใช้งาน หกสิบสาม นาทีต่อคนต่อวันค่ะ ทั้งนี้การจัดจำหน่ายสติกเกอร์ไลน์จะมีส่วนแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย โดยที่เหลือจะถูกหักไปให้ทางไลน์ค่ะ สติกเกอร์ไลน์ที่ถูกจัดจำหน่ายมีอยู่สองรูปแบบ นั่นก็คือ Official Sticker และ ไลน์ Creator Market และสติกเกอร์ไลน์จะถูกวางในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า ไลน์ Creator Market ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม การหาอาชีพเสริมในช่วงวิกฤตแบบนี้ได้ ก็ใช่ว่าเราจะจ่ายฟุ่มเฟือยแบบเดิม กลับยิ่งต้องอดออม ประหยัด เพราะในอนาคตเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ ดังนั้นการมีเงินในบัญชีมากขึ้นเท่าไหร่ ในอนาคตก็ยิ่งปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ